ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับจุ๋มในอีกคลิปนะคะ วันที่ 9 เดือน 9 66 เนาะ นะวันนี้จุ๋มจะมาลดราคาให้นะคะ แต่บางเล่มกะ ลดอาจสิบหลายเป็นใดนะคะ เพราะว่าต้นทุนมันสูงนะคะ สวัสดีลูกค้าฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ทั่วทุกทวีปนำเลยเด้อนี่นะผัดจุ๋มบอกว่าภาษาวันน้อยถึงอีก ถ้าว่าหลายคนก็ท่าขีนหูขีนตาเวียนเองนะเนาะ มาเลยกันดีกว่าเนาะขี้ค้าอันนั้นเข้าไปข้างนอกผัดฮ้อน มาข้างในนี่แหละนะคะ สินค้านะคะจะเป็นเหล็กแหนบกับ HUP 9นะคะ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ชุดน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะ ห้องจะเป็นไม้พะยุงนะคะพะยุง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  ทุกเล่มเลยนะคะ ถ้ามีฝักก็จะเป็นฝักพยุงนะคะ ชุดพยุงนะคะ มานะคุกค่านะคะ ดำนะคะ ปิดท้ายนะคะ กัดทองเหลืองนะคะ เปิดโชว์ฉลุนะคะ นะคะ ปุ๊บ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.2 นะคะ สันหนา 6 มิลนะคะ เบิ่งก่อน เพื่อความชัวร์ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ ด้ามยาว 5.5 นิ้วนะคะ ชุดฟักพยุงเด้อ นะคะ มา 2890 นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 นะคะ มาเล่มนี้แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ชุดพยุงเหมือนกัน เดี๋ยวมาลดให้อีก มา ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ กว้างสุดนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะ สันหนา 7 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ 5 นิ้วนะคะ มาพร้อมฝักสไตล์คือกันนะคะ นี่เป็นมาชิเต้หรือว่าแคมป์นะคะ 2390 นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 มา อันนี้กุค่าคือกันนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ สไตล์มันจะคล้ายๆดำกันนะ แต่ว่าจุ่มทำเป็น full tank นะคะ ด้ามประกบนะคะ เล่นลวดลายตรง อันนี้ให้นะคะ ตัวนี้ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.1 นะคะ สันหนา 7 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ ด้ามยาว 5.7 นะคะ ไม่มีฝักนะจ๊ะ เฉพาะวันนี้เด้อ เฉพาะวันนี้นะคะ ราคานี้นะคะ 1590 นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 นะคะ มาวันนี้ โบวี่นะคะ กาดทองเหลืองนะคะ แต่เป็น full tang จุ๋มทำเอาสไตล์คล้ายๆดำกั้นนะคะ แต่โบนั้นมานะ อ่ะดูดีๆนะคะ ด้ามตรงสันตรงนะคะ อันนี้คมลอกนะคะตรงนี้ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะ สันหนา 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ ด้ามยาว 5.4 นะคะ ไม่มีฝักนะจ๊ะ 1890 นะจ๊ะ มาตัวนี้ปะนี่ อันนี้ก็โบวี่นะคะ ไม่มีฝักไม่มีกาบนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ กรีดสวยนะคะใบมีดดูชัดๆ ดูดีๆนะคะ สันตรงนะคะ คมตรงนะคะ ดูลายกรีดใบมีดนะคะ เอามือเลยจับกรีดเลย นะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนา 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ 5.6 นิ้วนะคะ ไม่มีฝักนะจ๊ะ นะ 1590 รวมส่งไปทางเพื่อน100 มา อันนี้เล่มที่เท่าไหร่ เล่มที่ 6 นะคะ คัตติ้งนะคะ สันหนา 10 มิลนะคะ คัตติ้งโรบอท นะคะใส่โมเสกตรงสันมีดนะคะ ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.1 นะคะ สันหนา 10 มิลนะคะ ด้ามยาว 5.3 นิ้วนะคะ ไม่มีฝัก เลย 890 รวมส่งไปทางเพื่อน100 มาไป เล่มที่ 7 นะคะ ทันโตะนะคะ ปิดท้ายทองเหลืองนะคะ หน้าหลังแต่เป็นด้ามประกบปุ๊บนะคะ อันนี้ตอนเปิดตัวเล็กแล้วคุณจักว่าเท่าไหร่บบอกแหม ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ 6 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.2 นะคะ สันหนา 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ ด้ามยาว 5.5 นิ้วนะคะ ชุดฝักพยุงปุ๊บ ถ้าอยากมาเบิ่งก็ทักไลน์มาเลยนะคะทักไลน์มาแล้วก็ถ่ายรูปสนใจเล่มนี้นี่นะคะเนี่ยเห็นปะ นะคะ เอา1890 มาตัวนี้ นะคะ มีดพกนะคะ กาดทองเหลืองนะคะ ฟูลแท้งนะคะ ชุดไม้พยุงนะคะ ปิด นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่6นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ 1.7 นะคะสันหนา 5 มิลนะคะด้ามยาวนะคะ5นิ้วนะคะ ชุดพร้อมฝักนะคะ เฉพาะวันนี้เด้อวันที่9เดือน9เอา1990รวมส่งนะคะปลายทางเพิ่ม100มาเล่มนี้ ลดให้เต็มที่เลยเด้อเพราะว่าปุ๊บจะเป็นเหล็กต้านสนิมนะคะโบวี่นะคะปิดท้ายนะคะกัดทองเหลืองนะคะ หมดมูเสกที่เราเชือกครบนะคะ ด้ามพยุงเรซินนะคะ พยุงไม้พยุงเรซินนะคะ ลูกค้าคือแพงแท้ ลูกค้าเราไปเบิ่งเด้อถ้าช่างถ้ามีเหล็กอันเนี้ยก็ทำทรงไม่สวยถ้าทำทรงสวยก็ไม่มีเหล็กต้านสนิม จบข่าว ลดปุ๊บนะคะวันนี้นะเฉพาะวันนี้นะคะ แต่ว่าจุกก็จะเอาให้ถึงภายในเดือนก่อน ภายในวันที่18ดีกว่าจัดปูให้เนาะลูกค้าเนาะนะ เล่มนี้นะคะ3590นะคะรวมส่งไปทางเพิ่ม100นะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมด17วันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอยู่ดีมีแฮงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเลยหมดหนี้หมดสินไผมีก็ได้บอกตัวเองนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดกันใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้JUMMi สวัสดีค่ะบ๊ายบาย